ไปทางเรือแม่จัดไปทางเรือไปนอนอัมพวานะไม่ได้ไปเที่ยวอัมพวาอัมพวาเขาเปิดไหมวะตลาดน้ำอัมพวาเขาเปิดไหม อจากรถสามารถเดินเข้าไปในวัดได้โอเค สิ่งไม่ได้ไปเลยไงไม่ได้ไปเลยเพราะไม่รู้ว่าวัดเปิดไหมเห็นเขาประกาศปิดไปก็เลยไม่ได้ไป ใช่เน็ตค้างเมื่อกี้ค่ะเน็ตค้าง เน็ตสะดุดตลอดเลยขึ้นรถค่ะพี่ ถ้าอยู่บนรถมันจะแบบเหมือน ขอบคุณพี่อาริยะชัยเฟอร์ไลน์บายช่างอัดนะคะขอบคุณนะคะ มีรีสอร์ทติดน้ำ ต้องไปอ่ะต้องไปวัดจุฬามณีคือปังมาก เดี๋ยวชวนแม่น้ำปั่นก่อนชวนแม่น้ำปั่นไปด้วย ใครจะเข้ารับอีก5คนนะคะพิมพ์รวย1แคปหน้าจอทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะ ใครจะเข้ารับอีก5คนใครจะเข้าพิมพ์รวย1แคปหน้าจอทักไลน์ที่ปักหมุดเมื่อกี้จะพูดเลขอาจารย์จะเล่ารัฐบาลไทยเลขอาจารย์ลงในกลุ่ม VIP รายปีแล้วนะคะส่วนรัฐบาลไทยในกลุ่ม VIP ปกติในกลุ่ม VIP ปกติรอก่อนนะแล้วก็ ลาววันนี้นะคะ ลาวฮานอยลงให้แล้วนะคะในกลุ่ม VIP ปกติในกลุ่มอาจารย์ในกลุ่ม VIP ปกติแอดมินน่าจะรันแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เลขอาจารย์จบไลฟ์สดนี้นะคะ1ลงให้ในกลุ่ม VIP รายปีนะคะในกลุ่ม VIP รายปีน้องหนึ่งเอารถไปจอดที่วัดภูมิลินทร์จะมีป้ายบอกที่วัดค่าเรือคนละ50 บาทถ้าเหมาลำ500ขออนุญาตแคปพี่สมศรีค่ะ เพราะไม่งั้นงงค่ะ ใช้ครีมเอนิสค่ะใช้ครีมเอนิสกับกินคอลลาเจนใครจะเอาคอลลาเจนทักไลน์สั่งได้นะ ทักไลน์ที่ปักหมุดสั่งได้นะคอลลาเจน250 บาทส่งให้ฟรีนะคะ1ซองมี30แคปซูล1ซองมี30เม็ดกินได้1เดือนนะคะ1ซองมี30แคปซูลกินได้1เดือนคอลลาเจน ใครเข้า VIP รายปีพิมพ์รวย1นะคะพิมพ์รวย1สวัสดีพี่บันเทิงพารวยด้วยจ้า ฝนตก ใต้ฝนตกแบบ ต้องใช้คำว่าชุ่มฉ่ำ ไม่มีไม่ตกเลย มาตั้งแต่มาใต้ตั้งแต่วันที่3จนวันนี้วันที่6ไม่ได้เห็นแดดเลยค่ะ ไม่เจอแดดเลยเจอแต่ฝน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 แบบ ฝนกระหน่ำมากพายุเข้า นะ นี่ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าขึ้นเครื่องตกหลุมอากาศนี่โหร้องอ่ะ ร้องเลยนะถ้าขึ้นเครื่องแล้วตกหลุมอากาศเนี่ยร้องเลยฝนตกไหมตกมากค่ะตกตลอดเลยไม่มีหยุดเลยพี่เชื่อไหมตั้งแต่หนูมาใต้ตั้งแต่วันที่3จนถึงวันเนี้ยวันที่6 3 4 5 6 4วันเนี่ยหนูไม่เจอแดดเลยหนูเห็นแต่ฝนหนูเห็นแต่น้ำเปียกรถไม่มีแห้งอ่ะพี่ รถบ่มีแห้ง ตกฟ้าเป็นน้ำมองไปทางเทิงหนูบ่เห็นหยังเลยค่ะ ยอดเขายังมองไม่ทันเห็นเลยแหม ใครเข้า VIP รายปีแล้วรอรับความปังได้เลยนะจ๊ะใครเข้า VIP รายปีแล้วรอรับความปังได้เลยค่ะใครจะเข้าพิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะขออีก3คนสุดท้ายนะคะขออีก3คนสุดท้ายวันนี้ไม่ได้รับเยอะนะวันนี้เพราะว่าวันนี้ไม่ได้วันนี้เดินทางก็เลยไม่ค่อยสะดวกในการไลฟ์สดนะคะ1 VIP รายปีอ่ะหนึ่งจะไม่ได้รับคนแบบเหมือนกับกลุ่ม VIP ปกติไม่ได้รับทีละเป็นร้อยเป็นพันคนเนาะหนึ่งรับทีละหลัก10คน ทีละ10คน20คน30คน50คนแค่นั้นแหละหนึ่งไม่ได้รับเป็นหลักร้อยหลักพันนะคะมันก็เลยมีสมาชิกไม่เยอะเวลาที่แบบ ลูกค้าได้แนวทางอะไรเงี้ยหนึ่งถึงจะบอกว่าหนึ่งจะไม่นั่งกรี๊ดหน้าไลฟ์เลยว่าเฮ้ยเนี่ย แต่ว่าหนึ่งลง story อยู่นะ ลง story อยู่แต่ถ้าคนติดตามเพจอะทุกคนจะเข้าไปดูที่ story ได้นะคะเพราะ story มันจะ มีหนึ่งลงรีวิวบ้างนะคะเพราะว่าบางวันก็โดนบล็อกโดนแบน อย่าว่าแต่ใต้เลยเหนือพะเยาก็เริ่มมืดแล้วค่ะเนาะฝนตกทั่วทุกพื้นที่จริงๆนะคะแต่ว่าวันนี้บ้านหนึ่งเขาว่าแดดแรงไม่ โคราชเขาว่าแดดแรงไม่มีฝน พายุเข้าภาคใต้ใช่ค่ะหนึ่งถามกับแม่ๆแถวนี้แม่ๆเขาก็บอกว่าพายุเข้าปกติก็ไม่ได้ตกขนาดนี้แต่พายุเข้าก็เลยชุ่มฉ่ำตลอดทั้งคืนทั้งวันคือตกตลอดไม่มีหยุดเลยนะมันจะมีแค่เบาเป็นเม็ดเนี่ยเนาะเบาเหมือนลงเม็ดแค่นี้แล้วก็ตกกลับมาตกอีกตกหนักอีก คือตกตลอดทั้งวันเลยค่ะหนึ่งมา4 วันเนี่ยคือ ไม่ได้เท้าไม่ได้เหยียบน้ำทะเลเลย เชียงใหม่กำลังจะตกกทมกำลังตกกรุงเทพตกไหมคะตกอยู่ใช่ไหม กรุงเทพก็ตกอยู่ใช่ไหมหนึ่งว่าพายุน่าจะเข้าอะเนาะน่าจะเข้าทั้งประเทศอะแต่แรกเขาบอกว่าพายุจะหมดวันที่5ก็บ่ท่านเบิดอยู่ วันที่6ก็ยังตกอยู่เลยนะ ก็ยังเห็นตกอยู่ สมุทรสาครเริ่มมืดแล้วนะแสดงว่ามันเข้าทั่วทั้งประเทศแหละตั้งแต่วันที่หนูเดินทางมาวันที่3จนถึงตอนเนี้ยหนูก็ยังไม่เห็นวันไหนที่ฝนไม่ตกเลย โคราชกำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่จ้ะแสดงว่ามันเพิ่งตกเดี๋ยวเพราะว่าหนูโทรหาแม่หนูนะแม่หนูบอกว่า แดดอย่างแรง อากาศร้อนแดดแรงแปลว่ามันเพิ่งตกมันเพิ่งจะตั้งเข้ามาตอนบ่ายตอนเย็นเนี่ย เพราะว่าตอนหนูโทรหาแม่หนูแม่หนูว่าฝนมันยังไม่ตกเลยแดดมันออกแดดออกคักร้อน ปราจีนแดดร้อนมาก นครปฐมฝนตกแสดงว่าพายุเข้าทั่วทั้งประเทศ เบิ้งไปพี่น้อง เบิ้งพุ่นอ่ะ งามหลาย สวยอยู่เด้น่ะ วิวภาคใต้ สวยอยู่นะคะ หน้ารามอุตก่อนหนูเคยขายของอยู่หน้ารามด้วยนะหนูเคยทำงานขายของอยู่ที่หน้ารามมันจะมีตลาดอะตลาด ด่านขุนทดห้วยบงคึมแล้ว ตกเถอะบ้านเองมันแรง ให้มันตกเถอะ สมุทรปราการตกอยู่จ้ะแสดงไอ้สมุทรปราการตกอยู่จ้ะแปลว่ามันเข้าหมดทั้งประเทศแหละ เดี๋ยวจะ แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งกำลังจะหาวิธีว่าหนึ่งจะเอาลาวให้ทุกคนยังไงแบบว่าไม่ให้หนึ่งโดนแบน